ฝรั่งบอกว่าไทยกำลังทำลายอาหารฟาสต์ฟู้ด เรื่องนี้มาจากช่องรีวิวอาหารระดับโลกอย่าง More Best Ever Food Review Show โดย Wilson Buckner หรือที่รู้จักกันในชื่อซันนี่ครับ ในช่องนี้นะครับซันนี่จะเดินทางไปยังประเทศต่างๆ เพื่อสัมผัสประสบการณ์ด้านวัฒนธรรมอาหารในแต่ละที่ ซึ่งในหลายครั้งครับเขาก็จะได้กินอาหารท้องถิ่นแล้วก็อาหารแปลกๆมากมาย แต่ว่านั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญที่เราจะพูดถึงในวันนี้ครับ เรื่องที่เราจะพูดในวันนี้มาจากคลิปที่มีชื่อว่า How Thailand is Destroying American Fast Food หรือที่แปลว่าประเทศไทยกำลังทำลายอาหารฟาสต์ฟู้ดอเมริกัน เขาพูดถึงการแพร่ขยายของฟาสต์ฟู้ดไปยังประเทศต่างๆในเอเชียรวมถึงประเทศไทยด้วยครับ ซึ่งมีการปรับเมนูให้เข้ากับอาหารท้องถิ่น และผลลัพธ์ของมันก็ไม่ได้ออกมาดีเสมอไป ถ้าจะพูดถึงฟาสต์ฟู้ดอเมริกันที่โด่งดังไปทั่วโลกก็ต้องเริ่มที่แมคโดนัลด์นี่แหละ ซันนี่เข้าไปสำรวจร้านแมคโดนัลด์ในประเทศไทย ซึ่งเมนูส่วนใหญ่เนี่ยก็เหมือนกับที่เสิร์ฟในอเมริกาและทั่วโลกเลย แต่เขาก็ต้องประหลาดใจครับเมื่อเจอกับเมนูอาหารเช้าอย่างโจ๊ก ซึ่งดูแล้วเจ้าตัวก็ไม่ค่อยจะถูกใจเท่าไหร่ บอกว่ามันจืดเกินไป แต่ก็นะ ปกติคนไทยเขาก็กินกับซอสอะ แถมไม่ค่อยจะกินโจ๊กแม็กอยู่แล้วด้วย ส่วนอีกเมนูไทยของแม็กที่เขาเลือกลองก็คือกะเพราไก่กรอบครับ ซึ่งซันนี่ก็ดูจะถูกใจรสชาติของซอสกะเพราเอามากๆครับ เพราะตัวเขาเองก็ได้เคยลิ้มลองกะเพราดั้งเดิมมาแล้วครับ แต่ไอ้ที่ไม่ชอบเนี่ยก็ดันเป็นไก่กรอบที่มันไร้เนื้อสัมผัสมากๆนี่แหละ ต่อมาครับหลังจากได้ลองแมคโดนัลด์แล้วซันนี่ก็ไปลอง เค เอฟ ซี ในไทยครับ ร้านไก่ทอดที่ปรับสูตรไก่เผ็ดให้เข้ากับคนไทยจนแทบจะไม่มีใครสั่งสูตรต้นตำรับแล้ว โดยเขาได้ลองข้าวยำไก่แซ่บ ข้าวไก่เขียวหวาน และก็กุ้งโดนัทครับ ซึ่งเจ้าตัวก็งงกับชื่อครับ เพราะว่าไอ้เจ้ากุ้งโดนัทเนี่ยมันไม่ได้ทำมาจากแป้ง แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ชอบมากๆครับ เพราะว่ากุ้งเนี่ยมันกรอบเด้งได้ใจ เช่นเดียวกับข้าวไก่กรอบเขียวหวานครับ ที่ดูเจ้าตัวจะถูกใจรสชาติเอามากๆเลย จนถึงกับบอกว่าอาจจะต้องเปลี่ยนชื่อคลิปเป็นประเทศไทยกำลังปฏิวัติอาหารฟาสต์ฟู้ดทั่วโลก แต่แม้จะเปิดมาดีแต่ก็ต้องสะดุดนิดหน่อยครับ เพราะดูเหมือนว่าซันนี่จะไม่ค่อยคุ้นเคยกับรสชาติของข้าวยำไก่แซ่บเท่าไหร่ หลังจากนั้นซันนี่ก็ไปต่อที่ร้าน BurgerKing ครับ เขาได้สั่งไก่ทอดต้มยำ ข้าวไก่คั่วเกลือ และเมนูพิเศษของช่วงนั้นอย่างปังไปไหนวะ ที่ใช้ชีสทอดเข้ามาแทนขนมปังประกบกับเบอร์เกอร์ครับ ซันนี่เนี่ยถูกใจรสชาติของข้าวไก่คั่วเกลือมากนะครับ แล้วก็ซอสแจ่วเนี่ยก็ชูรสชาติได้ดีสุดๆเลย ส่วนปังไปไหนวะเนี่ยเขาบอกว่าเขารักมันเลยครับ แต่เขาบอกว่าเป็นเมนูที่น่าจะเจอในสหรัฐมากกว่า เพราะไม่คิดว่าคนเอเชียจะชอบกินชีสครับ แต่พูดอย่างนี้เนี่ยแปลว่ายังไม่รู้จักคนไทยดีว่าชอบกินชีสขนาดไหน และสำหรับไก่ทอดต้มยำนะครับเขาบอกว่ารสชาติที่รุนแรงของผงต้มยำเนี่ยมันเข้ากันดีมากๆกับไก่ทอดกรอบๆครับ แล้วก็ปิดท้ายร้านนี้ว่า Burger King ที่ไทยเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังเลย มาถึงร้านสุดท้าย PizzaHut ครับ ซึ่งซันนี่บอกว่าพิซซ่าเนี่ยคือจุดอ่อนของเอเชียเลยครับ ที่มักจะทำอะไรแปลกๆออกมาแล้วก็ไม่ค่อยจะ work โดยครั้งนี้ซันนี่ก็สั่งพิซซ่าฮอกไกโดชีสขอบกุ้ง ซึ่งเขาก็ชอบมันมากๆครับ ทั้งกุ้งและชีสเลย ถึงกับบอกว่าคนคิดสูตรเนี่ยมันอัจฉริยะชัดๆ และพิซซ่าซีฟู้ดขอบชีสนะครับเขาก็ชอบสุดๆ เช่นกัน และบอกว่าไอ้ขอบชีสเนี่ยจริงๆอ่ะเอามาทำเมนูแยกต่างหากยังได้เลย ในตอนท้ายครับซันนี่ก็ยอมรับว่าตอนแรกเนี่ยเขานึกว่าอาหารฟาสต์ฟู้ดไทยเนี่ยมันจะแย่ เพราะเขาเคยไปลองฟาสต์ฟู้ดที่ญี่ปุ่นมาแล้วมันไม่โอเคเท่าไหร่ แต่กลายเป็นว่าฟาสต์ฟู้ดในไทยเนี่ยถูกใจเขาหลายอย่างเลย ถึงกับอยากให้มีขายในสหรัฐด้วยซ้ำทั้งนี้ก็ต้องยอมให้ความครีเอทีฟของคนไทยจริงๆครับที่ผสมผสานวัฒนธรรมอาหารออกมาได้อย่างลงตัวสุดๆเลย สุดท้ายนี้คลิปนี้ไม่มีดราม่านะครับแยกย้ายครับ และนี่ก็คือ Market Market รายการที่จะพาคุณไปพบการตลาดสุดฉลาดจากทั่วโลกกับผมทักษ์ ทัพสุริ